องกันขั้ว ป้องกันขั้ว นะครับ ไม่ให้ มันมีโอกาสที่จะลัดวงจรได้ง่ายเห็นไหมต้องป้องกันนะครับ ตัวเนี้ยต้องป้องกันนะ แล้วก็ถัดมาก็คือตัว on board charger คือเครื่องชาร์จก็เนี่ยที่เรากำลังชาร์จอยู่เนี่ยอันนี้คือ on board charger เพราะฉะนั้นในรถท่านที่ดัดแปลงก็เอาตัวนี้ ติดไปในรถ นะสายไฟก็ทำเป็นซ็อกเก็ตรอไว้มาถึงก็จ่ายไฟให้นะครับ จ่ายไฟให้ ส่วนมาตรวัด มาตรวัดพวกนี้ท่านก็เลือกเอาเยอะแยะนะครับ จะ ใครชอบแบบอนาล็อก ใครชอบแบบไอ้แท็บเล็ตก็โอ้มีขายเยอะแยะไปหมดนะครับ และวิธีต่อก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร มันมีวงจรมาให้ ตัวนี้ output ออกไปเข้านี่ระบบมาทำงานเองพร้อม นะครับ เวลาถ้ามันเสียมันมีปัญหาโดยเฉพาะแท็บเล็ตส่วนใหญ่ก็คือทิ้ง เพราะว่ามันซ่อมอะไรไม่ได้ นะครับ เพราะว่า มันสื่อสารกันด้วยระบบ แคน bus อย่างเงี้ยมีระบบ แคน bus มันก็จะทำงานได้ง่าย